ปลูกกิ่งผักหวานจั่งใดให้รอด และสามารถเก็บกินได้ภายใน 10 เดือนจ้า ไปเบิ่งกันจ้าทุกคน
เมื่อขุดได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอินทรีย์เนาะจ้ะจะเป็น ปุ๋ยมูลค้างคาวจ้ะ นี่ปุ๋ยปรับสภาพดินเนาะ แล้วเราก็จะเอานี่มากบไว้ดินนาเทิงนี่แหละพี่น้อง แล้วก็นี่จ้ะอันนี้ก็คือ ใบสำสาหรือใบก้ามปูนี่แหละจ้ะ แล้วเราก็จะ เอาดินผสมไปเนี่ยเนาะ นี่จ้ะรองพื้นเราก็เฮ็ดแค่นี้แหละจ้ะเมื่อเฮ็ดได้แบบนี้แล้ว เราก็จะเอา ตัวที่เราเตรียมไว้ ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ อย่างจักเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาลักมาเพื่อยึดบ่ให้กกผักหวานนี่โยกไปโยกมาแล้วจ้ะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว
หลังจากนั้นเราจะนำเสาหลักไม้ไผ่ทั้ง4หลักที่เตรียมไว้มาตอกแบบนี้เลยจ้า ตอกให้ครบทั้ง4มุมเลยจ้า ตอกครบ4มุมแล้วเราก็จะนำสแลนที่เราเตรียมไว้มากางไว้หรือปกคลุมเพื่อบ่ให้น้องโดนแสงแดดเกินไปนะจ้าเพราะรากและลำต้นของน้องยังบ่ทันได้แข็งแรงดีเนาะจ้าเราจะทำการมุงสแลนไว้แบบนี้เลยจ้า การปลูกผักหวานจากเมล็ด หรือปลูกจากกิ่งตอนเราก็ต้องมุงสแลนให้น้องแบบนี้เด้อจ้า และที่สำคัญเราต้องมีพี่เลี้ยงให้น้องนำเด้อจ้า การที่เราจะปลูกผักหวานจั่งใดให้รอด และสามารถเก็บกินได้เราก็ต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยจ้า ที่สำคัญขาดบ่ได้ก็คือพี่เลี้ยงนั่นล่ะจ้า พี่เลี้ยงสามารถปลูกเป็นต้นหยังก็ได้จ้า เช่น ต้นแค่ ต้นแค่เราก็สามารถเก็บกินดอกของน้องได้นะจ้า หรือต้นมะขามเทศก็ได้นะจ้า มะขามเทศเป็นได้ทั้งพี่เลี้ยง และเรายังสามารถเก็บกินผลของน้องได้นำจ้า มีประโยชน์ร่วมกันหลายอย่างเลยจ้า ต้นนี้ใส่เมล็ดปลูกเด้อจ้า ระยะเวลา 3 ปี ต้นของน้องก็จะประมาณนี้เลยจ้า และน้องก็จะแตกยอดออกมาให้เฮาเก็บกินแบบนี้จ้าทุกคน ถ้าผู้ใดอยากเก็บกินเร็ว ต้นของน้องอายุประมาณ 1 ปีก็สามารถเก็บกินได้แล้วจ้า หรือถ้าเฮาอยากให้น้องต้นใหญ่และแข็งแรงดีเนาะจ้า 3 ปีค่อยเก็บก็ได้จ้าทุกคน อีกสิ่งหนึ่งที่ผักหวานขาดบ่ได้ก็คือน้ำเนาะจ้า เพราะว่าเฮาปลูกเฮาก็ต้องบำรุงรักษาบ่ว่าจะเป็นการรดน้ำ การใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นของน้องเนาะจ้า บางคนก็จะถามว่าปลูกจั่งใดค่อยจะรอด ปลูกจั่งใดค่อยจะใหญ่ค่อยจะได้เก็บกินแบบนี้นะจ้า ก็สามารถทำตามวิธีที่น้องโบบอกไปได้เลยจ้า หรือบางคนบอกว่าการปลูกจากเมล็ดกว่าจะได้กินกว่าจะใหญ่ต้องใช้เวลาโดน บ่โดนจ้า เพียงแค่ 1-3 ปีก็สามารถเก็บกินได้แล้วเด้จ้า น้องก็จะแตกยอดออกมาให้เฮาแบบนี้ แต่ถ้าเฮาบ่ดูแลรักษา น้องก็จะบ่เจริญเติบโตมาให้เฮาเก็บกินแบบนี้เด้จ้า หรือถ้าไผต้องการอยากเก็บกินเร็ว เฮาก็สามารถซื้อกิ่งตอนมาปลูกได้จ้า ผู้ใดที่ปลูกบ่เป็น หรือต้องการปลูกให้รอด สามารถปลูกตามวิธีที่แม่น้องโบบอกได้เลยจ้า บ่ต้องไปหาเก็บในโคกในป่าให้เมื่อยต่อไปจ้า เฮาสามารถนำมาปลูกแบบนี้ได้จ้าทุกคน เพื่อที่เฮาจะเก็บกินเองเนาะจ้า อยากเก็บกินตอนใดเฮาก็สามารถตัดแต่งกิ่งและใบของน้องออกให้เบิดก่อนเนาะจ้า แล้วน้องก็จะแตกยอดออกมาให้เฮาเก็บกินจ้า